สวัสดีครับ วันนี้โหมดจับแมลงก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับแมลงกัน อาวุธที่แนะนำนะครับ เป็นประทัดกับกระบองนะครับ เป็นอาวุธที่มูลสูงนะครับ ส่วนเทคนิคของผมในการเล่นนะครับ ผมจะใช้ตาข่ายรอบละสองครั้งนะครับ ใช้ตาข่ายรอบละสองอันนะครับ ยิงในแถวด้วยอ่ะ ยิงในแถวแมลงเต่าทองนะครับ เพื่อจะเก็บผีเสื้อเยอะๆนะครับ จะได้แต้มเยอะๆ เดินกลับหลังมานิดนึงนะครับ รอบที่สามกดผ่านนะครับ นี่ครับ ได้สามสิบเก้านะครับ เต่าทองนะครับ มีค่าเท่ากับสี่แต้มนะครับ แล้วก็ผีเสื้อนะครับ มีค่าเท่ากับหกแต้ม สองจุดห้า แต้มนะครับ เท่ากับหนึ่งเหรียญนะครับ สูตรนี้จะประหยัดตาข่ายนะครับ แล้วก็จะได้แต้มเยอะๆด้วย ได้แต้มเยอะนะครับ เนี่ยครับ รอบนี้ได้ตั้งร้อยหกแต้มนะครับ โอ้โห ได้ตั้งสี่สิบสองนะครับ หนึ่งร้อย หารด้วย สี่สิบสอง เนี่ยครับ หนึ่งเหรียญใช้ สองจุดห้า แต้มนะครับ หรือ สองจุดห้า แต้มเท่ากับหนึ่งเหรียญนะครับ เราไปดูในร้านค้าครับ มีอะไรบ้างครับ ตาข่ายครับ ราคาหนึ่งทิกนะครับ บอลแมลงหนึ่งทิก แล้วก็ผลไม้หนึ่งทิก ส่วนที่เป็นเพชรนะครับ ก็ สองตาข่ายครับ เท่ากับแปดสิบเพชร ไม่มีด้วงเลย
Stunt Master!
ห้ามออกเด็ดขาดนะครับ ถ้าออกเราจะไม่ได้แต้มนะครับ
Stunt Master!
บอลแมลงครับ ห้าสิบ ผลไม้แมลงครับ สามสิบหกเพชร คิงสลามนะครับ สิบสองตัว ร้อยยี่สิบเหรียญครับ ชิ้นส่วนกุญแจทองครับ อันนี้แนะนำเลยครับ พวกมือใหม่นะครับ สำหรับคนมือใหม่ สามร้อยทองนะ สามร้อยเหรียญทองครับ สามร้อยเหรียญแมลง แอปเปิลหกผลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแมลงครับ ชิ้นส่วนกุญแจเงินครับ ห้า ห้าเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ คริสตัลเล็กนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หินธาตุนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถ่าน สองร้อย หินเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ โค หนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับ
Stunt Master!
Stunt Master.
อ๋อ แล้วภารกิจคู่รักด้วยนะครับ กล่องแรกก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับ กล่องที่สองครับ ผลไม้สองผลนะครับ อู้ รอบนี้มีด้วง
Stunt Master. Stunt Master.
โอ้ สองร้อยสี่แต้มนะครับ อืม โอ้ แปดสิบเอ็ดเหรียญ กล่องที่สามนะครับ เป็นเศษแจเงินนะครับ ห้าเศษ กล่องสุดท้ายครับ เป็นเศษกุญแจทองห้าเศษ แล้วก็ฉายานะครับ นักจับแมลง ส่วนอันดับนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเพชรครับ หนึ่งแสนทอง ฉายาครับ ผีเสื้อราตรี อันดับสองครับ แปดแปดแปดเพชรครับ แปดร้อยแปดสิบแปด แปดหมื่นทอง ฉายานะครับ นักจับแมลง อันดับที่สามนะครับ หกร้อยหกสิบหกเพชร ห้าหมื่นทอง ฉายานักจับแมลงนะครับ สี่ถึงสิบนะครับ สามร้อยสามสิบสามเพชรครับ สามหมื่นทอง อันดับที่สิบเอ็ดถึงห้าสิบนะครับ สองหมื่นทอง อุ้ย
Stunt Master. Stunt Master.